สวัสดีครับ กลับมาพบกันที่เรากับช่องเขยอุบลครับผมมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมามาเฮ็ดวิธีดองซีอิ๊วนะครับเนาะกุ้งดองซีอิ๊วปูดองซีอิ๊วครับคือเรียบร้อยแล้วทุกอย่างแล้ว คนหน่อยให้ครับเอาเขามาเนี่ยสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับครับก่อนครับ
ยิ้มหวาน
ครับนั่นดิ
เพิ่งร้องไห้อารมณ์ไม่ค่อยดี
ครับ
อ่ะไป ตั้งโชยุในกระทะแล้วจ้ะพี่น้อง เติมน้ำเปล่าจ้ะ น้ำตาลค่ะ เคี่ยวจ้ะพี่น้อง ตั้งไฟแล้วก็เคี่ยวจนกว่าน้ำตาลมันสิละลายเด้อค่ะ ขัวงาเด้อจ้ะพี่น้อง น้ำดองนี้เฮ็ดแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะเย็นแล้วเราก็เอามาเท
นี่ครับ ปึ๊บ แล้วก็พริกครับ ใส่เลย พี่น้อง แล้วก็งา งาในครัวเรียบร้อยครับงา งาเลย อันนี้กล้องเอียงซื้อแล้วครับกล้องเอียงก็สีลงไปอันนี้ขัวหอมหอมงาหอมหอม
ดองซีอิ๊วเกาหลีจ้าพี่น้องแล้วก็เราสามารถที่เอาไว้แช่เย็น ไว้ได้เด้อค่ะพี่น้อง
แม่นครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่ส่วนครับกลับมาพอกันคือเก่ากับช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับ จึงได้กับพอกันคู่มือคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ครับ จัดมาเต็ม ฉลอง ครบผู้ติดตาม เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นท่านเนาะ
แฟนเพจค่ะ
แฟนเพจพี่น้อง เจ็ดหมื่น ท่านเจ็ด นี่แหละจัดเต็มเลยครับ เพิ่นว่าเพิ่นจัดเมนูซื้อหยังก็
อ่าตำทะเลดองซองใจจ้ะ
ว่าเพิ่นว่า ไปสิไม่สองใจเนาะใจหนึ่งเด้อนี่คันบ่เฮาสองคนสองใจเนาะ คนละใจเด้อ <laughs> พี่น้องครับผักแก้มก็สิมีมะละ บักเขือเนาะ สลัดแล้วก็บักแตงครับ เพิ่นเอาอันนี้เพิ่น มากินเพิ่นเพิ่นว่าอ่ะ
เอา
สาลายเพิ่นครับพี่น้อง
สลาย มาจ้าพี่น้อง
ก่อนสิไปกินนำกันพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์เด้อครับผม กินนำกันครับ
หนุ่ยดองเองเด้อจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้แจกสูตร
ลองเบิ่ง มี เนาะ แจกสูตร
แจกสูตรยังคะ
แจกสูตรวิธีทำดอง ดองเกาหลีเนาะ
น้ำดอง แม่นค่ะ ซีอิ๊ว
ดองเกาหลีพี่น้องง่ายๆครับเฮ็ดกินได้เลยครับพี่น้อง
พี่น้องจ้ากุ้งจ้า กุ้งดองเด้อจ้าพี่น้อง อืมกรอบ
โอ้ยพี่น้อง เฮ้ยพี่น้องนะครับ
อืม
ครับครับนี่ อื
อืม
ม
มื้อนี้ก็สิเป็นแบบว่า บรรยากาศครึ้มฝนค่ะ <laughs> ฝนสิตกพายุเข้า เพิ่นบอกว่า พายุสิเข้า
อืม
สิบเอ็ดสิบสอง กาฬสินธุ์จ้ะ
ครับ
อืม อืม กุ้งจ้ะกุ้งจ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 ุ้ง
อืม
อืม
อืม แซ่บพี่น้อง
อืมพี่น้องจ้า ปูไข่ค่ะ
ตอนนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับผม ที่ผมก็เบียร์มาฮอดจุดนี้เนาะ
แม่นค่ะ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่ติดตามเนาะจ้ะเป็นกำลังใจ
ครับ
คอมเมนต์ ที่เป็นพลังบวกเนาะจ้ะคอมเมนต์ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ที่ติ ติเพื่อให้เราพัฒนา เบียร์ก็ขอขอบคุณเด้อจ้ะพี่น้องจ้า
ขอบคุณ พี่น้องสู่สู่คนพุ่นละเนาะ
แม่นค่ะ
ต้อง ตำบิ๊กพร้อม แล้วก็
ขอบคุณแฟนคลับเนาะช่องตั้มบิ๊ก
ขอบคุณพ่อแม่เนาะสู่ผู้สู่คนที่ให้กำลังใจมาเรื่อยๆ
ค่ะ อืม
บอกผมก็มีกำลังเสียกำลังใจเฮ็ดต่อไป ให้คลิปออกมาดีที่สุดครับ
อืม อืม แซ่บ
อืม
มื้อนี้ถ้าเกิดว่า
ดูขึ้นแน่น
วิดีโอสีแบบว่า สีกลับไปกลับมาบ่ต้องบ่ต้องแปลกใจเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่ามื้อนี้
พี่น้องครับ อืม
มื้อนี้ ครึ้มค่ะแล้วแดดมันแบบเป็นแดดบด
อืม
อะไร
กรอบหนึบ กุ้งนะ
เวอร์
เอาจริงๆ
<laughs> โพดโพเนาะพี่น้องเนาะ อย่าไปเชื่อจ้ะลองเฮ็ดกินจ้ะพี่น้องจ๋า
อืม บักม่วงบักแกง
<laughs> อย่าไปเชื่อหนุ่ยเด้อจ้ะ พี่น้องต้องลองเอาไปเฮ็ดกินเด้อจ้ะ อืม
ว่าอยากพี่น้องอยากนำซื้อ
อืม
ดูเสือได้พี่น้องเพิ่นหื้อเลยนะ <laughs> เอามวนว่าหัวกันพี่น้อง
สาหร่ายเหรอ อร่อย
ครับเนาะสาหร่ายเนี่ย อืมนี่นะ คักคัก
อืม พี่น้องจ้า คุณนาจ้า ไข่ปูจ้ะ จุ่มลงไปเลยจ้ะ จุ่มน้ำปลาแดกเฮาเนี่ย
น้องจากะ พี่น้องไม่อยากให้มากินน้ำเนาะ
ไปโรงเรียนจ้ะ
ช่วงเนี้ย ไปโรงเรียน ขับมากอะ มารับจ้างเพิ่น แต่ว่าผมว่า เครียดเป็น
ไลฟ์สดขายผ้าพี่น้อง
พี่น้องเสื้อบ่ครับอันนี้ เสื้อบ่ครับไล่สดขายพระเลย
ไลฟ์สดขายผ้าให้อ้าย
ให้ ให้อ้ายลูกพ่อเสี่ยวครับ บ้านติดกัน หาอะไรพิเศษ ซอยแม่ มาไม่กินเนาะ
บ่เว้า
บ่เว้า ไปหมุนไว้พี่น้อง
แบบ แบบไปไลฟ์สดโอ้ยเหงื่อไหล
ไล่เป็นเสื้อเลยพี่น้อง น้องจา เสียนพระหน่อย
เต้นพาหน่อย อืมหวานแฮงพี่น้องจ้ะ
ให้พี่น้อง เพิ่นลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ ง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งละเพิ่มความหวานให้เนื้อปูและเนื้อกุ้ง มันบอน
แม่น และกุ้งก็จะกรอบ
ทำให้กุ้งกรอบและหนึบๆนะครับ
กุ้งกรอบนอกหนึบในหนึบหนึบข้างใน
อืม
โอ้ อืม ขออนุญาตแทะด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม ฟินเด้ อีกจะค่ำ พี่น้องบู๊ยอยากให้พี่น้องเบิ่งอยากให้พี่น้องกินน้ำเด้เนาะ
อืม
คือสิแซ่บ อืม
อ้วนบอกว่าอยากให้พี่น้องกินน้ำ แต่เบิ้ลหูจักบ้านเลขที่มันมาแล้ว
<laughs> บ่ได้มากินนำกันก็เอาสูตรไปลองเฮ็ดจ้ะพี่น้องเนาะ
อันนี้ผมแซ่ไปขึ้นหนึ่งนี่
แม่นค่ะ
โหนะ ผมแซ่ไปขึ้นหนึ่งพี่น้อง
อืม จนได้ดูดนิ้ว
แล้วแล้วแล้วพี่น้องที่ว่า หูแบบนี้เฮ็ดกินแต่โดน
แม่น
อันนี้ไม่ได้ว่าเด้อครับไม่ได้ว่าเพิ่นคือเราเราใช้ ไอ้ประหยัดงบเราที่เรามีนะวันเนาะ
ถ้าคน ขี้คร้านเฮ็ดก็สั่งกินจ้ะ
ทำขายก็ได้นะ
อืม ใช่
แต่เสน่ห์ของงานน่ะ เดี๋ยวไปยันแล้วมันสีตก ขัวให้มันหอมหล่นมันร้อน กินลงไปมันจะกินเข้าไปมันจะได้กลิ่นงาเลย
อืม
อืมเห็นบอก ที่กินเทื่อแล้วเทื่อท้องติดใจอืม ชอบมาก
ชอบอะไร
อืมชอบกุ้ง
<laughs>
เจ้านั้นเจ้านั้นมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วเจ้านั้น ชอบทาเราพี่น้องเนาะ เห็นเขาเอียงใส่แน่หนึ่งชอบอะไรเป็นล่ะ สุดยอดพี่น้อง
บีบลงไปจ้ะ ปุ๊ด สดได้บัดนี้ กระเทียมจ้ะโรยลงไป บักพริก
ผมเข้าใจแล้วพี่น้องเป็นอย่าง ยังเบียร์ก็มีเวลากินแบบ ใช่หัวมันเป็นอารมณ์ที่แบบว่า สุดอยู่ในสมองบอกว่าเดือดแบบว่า นะพี่น้อง <laughs> แซ่บพี่น้องบอกคำเดียวเลย ไปดองขายรับรองคุณภาพเลยพี่น้อง แซ่บ อยากกินหอยนางรมตัวใหญ่อีกเลย
ฮะ
อยากกินหอยนางรมตัวใหญ่อีก
อยากกินหอยนางรมตัวใหญ่อีก แฮงหายากอยู่ให้อ้ายเพิ่นไปหามาให้ หาแล้วก็ส่งมาให้ คำนี้ค่ะ เพื่อพี่น้องค่ะ
<laughs> เพื่อยังเจ้ากินแล้วลาเลยพี่น้องว่า
อืม
กินเพื่อวะดิ
อืม หวาน
อุ้ยแซ่บไม่เหลือกระดองเอาไหมเนี่ย
เอาเลยค่ะ
อีกอีกอันให้ป้ากินเนาะ
ฮะ
มันจะว่าสองใจใจนี่สิได้เก็บไว้ให้ ยามมันชำรุดเสียมาสอมแซม
เบิ่น
เบ้ยบอกคืนนี้พี่น้องผมบอกคืนเลยพี่น้อง อย่า
ถ้าว่าอัน
อย่าเสียผมเด้อ
ให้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 ป๊าป๊ากินไหมไอ้กระกระดอง แล้วถ้าเรียกว่าแล้วแต่ กล้ากินบ่วะ
ฮะ
แล้วแต่นะ
ก็บ่กล้าแหล้ว คันบอกแนวนั้น กินเลยค่ะกินเลยค่ะเออแล้วแม่นๆอยู่ แล้วแต่นี่ทำไม พี่น้อง
คือหนุ่ยเนาะมันนั่น ป้ากินไหมนี่ แล้วแต่มันวะโอ้วางปรับหมดแล้วว่ากล้ากินทุกคน
รู้เรื่องมาขอสวยมาก
บ่แม่นลืม มันหลายเบียยัน เบียยันอิ่มแล้วกินเลยอืม
บอกป้านี่เริ่มป้าสิกิน
นี่ก็เขาเส้นหอนเขากันแห้งจ้ะพี่น้อง
โอ้แซ่บแซ่บ
เขาบอกว่าฝนสิตกเดี๋ยว อืม
อืมยำมันกะ
สุดยอด
บ่กล้าคำว่ายันบาดปากคือสิยำเบิดเลยพี่น้อง แซ่บครับพี่น้องเอ้ย ยานแต่บ่เบิดเพิ่นว่าโอ้ ลองเมืองมาเจอกับยักษ์พี่โพมื้อนี้
อยากพี่โบ
พี่น้องแต่ว่าแต่ก่อนนะครับ อาผมน่ะ มักบอกผม
อืม
อืม มักบอกว่า ใจหน่อยนะครับ กินคำนี้ไงที่อย่าง เล็กน้อยหมดจากความหนัก อย่างหมูอื่นกินน้ำ อย่างคนมากินน้ำมาขอกิน
อืม โปมบอกบัดนี้
แบ่งทำกันไอ้น้อง
อืม
กินคำโปมเหมือนเบิดก่อนหมู โว้ย กินว่ามันยักษ์ที่โพ่เห็นป่ะ
อ่า
ยังอ่านยักษ์ที่โพ่ ฮะ มันไม่แต่ยักษ์ตัวกินคำใหญ่กันป่ะ หาผมมันเสียแล้วครับบอกไปก็ดีครับ แต่ผมมันบอกผมบอกว่าผมนะ ย่ามมันเด่นให้ผมกินบนเทียนในถ้วยใหญ่ก็หมู่วันนี้
อืม
อ่า
สมัยก่อนเนาะ กินก๋วยจั๊บนะ
คือความ
มันสิมี สมัยก่อนก๋วยจั๊บน่ะเบียร์มากินใส่นกกระทาเนาะเขาเขาสิให้ไข่นกกระทามานำนกกระทาหน่อยพี่น้องสองบะสองหน่วย เบียร์ก็เป็นบ่คะเป็นคือกันบ่เอาของแซ่บกินไว้เอ้ยเอาไว้กินสุดท้าย
ผมผู้หนึ่ง
<laughs> เหลือใจคักจงไว้ยามใดเอื้อยอ้ายแล้วมาขอซิมแหน่ว่าซั่นตักไข่นกกระทาเข้าไปอุ้ยเครียดหลายแต่น้อยๆ เครียดหลายเฮาอุตส่าห์จงไว้นะจ๊ะ ว่าสิกินแซ่บๆคำสุดท้ายน่ะนะ บ่ได้กินจักเทื่อแต่ก็บ่จื่อได้จ้ะ <laughs> แต่ก็บ่จื่อ
รอบล้างปลาสิแบบ เมื่อกินไก่เบิ้ลนะครับพี่น้อง กินไก่เบิ้ลผมก็สิแบบ เดี๋ยวห้องมง เดี๋ยวตรงกลาง
<laughs>
ขันเขาไก่เบิ้ลผมก็เฝ้าเล่งให้มันเบิดพร้อมๆเขา ย่านเขามันจับของกินของเจ้าของ หมูผมมันฉลาดนี่หมอนึง มันจะกินแต่เครื่องมันก่อนเอาเส้นไว้ให้หลัง
อืมค่อยฉลาดอืม
แปลกแปลกคน นี่หมอหมอหนึ่งอีกหมอหนึ่งก็กินเบิดพร้อมน้ำ
อืม เบียร์นี่เป็นคนที่มักกิน ของแซ่บเอาไว้เอาเอาตอนไว้ทีหลัง แต่ว่าใหญ่ขึ้นมาบ่ค่อยล่ะ
เอาไหม
เอาเลยค่ะ
เบอร์
<chuckles>
หลักคันเพิ่นเต็มใจว่าเอาได้ค่ะ ตรงว่า ผมเศร้าเอิญผมผมเศร้าว่า น้องกินไหม ผมเศร้าถามแล้ว น้องเอาไหมแล้วแต่ เอาไปแล้วแต่คือบอกกัน คันว่ากินเลยค่ะเนี่ยในการลดเดี๋ยวเสร็จปรับลดตรงนี้ดี ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ผมสองคนขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ พบกันใหม่คลิปหน้าเลยครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ